ทุกคนครับรู้กันไหมตอนนี้เราสามารถจะเปลี่ยนศาสนาในบัตรประชาชนเป็นชินโตได้แล้วนะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะไปเปลี่ยนบ้างแหละก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารให้ฟัง แต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากที่จะรู้ detail นิดนึงเพราะว่ามีคนเนี่ยเคยถามผมเข้ามาในเรื่องนี้หลายคนพอสมควรนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเลยละกัน ก็ล่าสุดเนี่ยผมได้มีการไปเปลี่ยนชื่อมานะครับซึ่งสำหรับการเปลี่ยนชื่อของผมเนี่ยผมก็เลยต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ด้วยแล้วระหว่างที่ผมทำบัตรประชาชนใหม่ก็เลยมีการถามพี่พนักงานว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนศาสนาข้างในบัตรเป็นชินโตได้หรือไม่ ตอนแรกนะครับ ตอนที่ผมถามทางพี่เขาไปเนี่ย พี่เขาก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่มีนะครับ ไม่มี ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนที่อยากจะไปเปลี่ยนข้างในบัตรประชาชนบ้างเนี่ยก็อาจจะโดนตอบกลับมาแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าไม่มี ดังนั้นทุกคนใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อ หลังจากที่เขาบอกว่าไม่มีเนี่ยผมก็โอเค แล้วก็รอไปสักพักระหว่างรอทำบัตรนะครับเหมือนว่าพี่เขาเนี่ยเข้าไปเช็คข้างในคอมมา แล้วก็ปรากฏว่ามันมีนะ พี่เขาก็เลยบอกผมว่ามี แล้วก็ทำการระบุเอาไว้ให้ ตอนนี้เนี่ยข้างในบัตรประชาชนผมนะครับ ก็เลยจะมีคำว่านับถือศาสนาชินโตแล้ว เดี๋ยวจะเอารูปเนี่ยลองแนบเอาไว้นะครับ แบบปิดลงปิดเลขให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแนบแปะเอาไว้ให้ แต่ว่าผมจะต้องเท้าความให้ทุกคนฟังก่อนว่าในช่วงประมาณปี 58 นะครับ ผมเนี่ยลองไปหาข่าวมา แล้วก็ค้นพบว่าเคยมีประเด็นใหญ่เลยเป็นประเด็นนี้นะครับ คือในช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเราจะสามารถระบุว่าเราอยากจะนับถือศาสนาอะไรได้เองข้างบนบัตร ดังนั้นมันก็เลยมีคนไปเขียนศาสนาแปลกๆนะครับ อย่างเช่น นับถือศาสนาบูชาวิหารเจไดเงี้ยหรือว่านับถือลัทธิบูชาเบคอนแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่ามันค่อนข้างมีกระแสดราม่าในช่วงเวลานั้น ผมก็เลยลองไปสืบหาการเปลี่ยนแปลงข้อบัญญัติต่างๆนานามา ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รู้ลึกซึ้งเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกผมที แต่ว่าเท่าที่ผมลองหามาเนี่ยรู้สึกว่าช่วงประมาณปี 60 นะครับ เขาก็มีการแก้ไขบทบัญญัติอะไรต่างๆนานา แล้วก็รวมถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยสำหรับเลยช่วงปี 60 มาเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจะสามารถเลือกศาสนาได้เฉพาะที่เขามีข้างในระบบเท่านั้น หรือถ้าเกิดว่าศาสนาที่มีข้างในระบบเนี่ยเราไม่ได้นับถืออะไรเลยนะครับ เราก็จะต้องตัดช่องศาสนาเนี่ยออกไปจากบัตรประชาชนเราได้เลยนะครับ ก็คือตัดออกไปเลย แต่ว่าในส่วนของตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าชินโตเนี่ยเขามีให้เลือกแล้วนะตอนนี้ ซึ่งก็ผมไม่รู้ว่าเขามีการระบุเข้ามาใหม่ภายหลังหรือเปล่านะครับ ก็แต่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ยังไงตอนนี้สำหรับใครที่ต้องการจะไปเปลี่ยนในบัตรก็สามารถจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ถือว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วย แต่ว่าก่อนจะไปเปลี่ยนนะครับ ผมจะขอย้ำนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยากให้ชินโตนะครับเป็นศาสนาที่มีความแพร่หลายมากขึ้นในประเทศไทย แล้วก็หวังจริงๆว่าจะให้คนไทยเนี่ยมีความเข้าใจในชินโตมากยิ่งขึ้น มองไปในทิศทางที่แบบเป็นความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ย